สวัสดีครับ Wolfper Bike รับซื้อมอเตอร์ไซค์ให้ราคาสูง โอนเงินสดเดี๋ยวนั้นตรงนั้นหน้างานเลยนะครับผม คุณได้รับเงินก่อนถึงจะปล่อยรถสบายใจหายห่วง มีเอกสารไปให้เซ็นถึงที่นะครับผมถึงหน้าบ้านเลยไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนของประเทศไทยก็ตามเราไปรับซื้อถึงที่นี่ครับรถเข้าใหม่มากมายเลยนะครับผมมากันเรื่อยๆนะครับเรารับซื้อให้ราคาสูงจริงๆ และก็ไม่ได้มีหักค่าใช้จ่ายใดๆเลยทั้งสิ้นนะครับผมนะใครอยากจะขายรถนะครับใครอยากจะใช้เงินด่วนเงินไวเราไปถึงที่แป๊บเดียวครับต่อให้อยู่สุไหงโกลกเราก็ไปถึงนะครับวัน2วันเรียบร้อยเลยนะฮะภายใน1วันด้วยซ้ำนะครับถ้านับเอาจริงๆเนี่ยนะฮะนัดวันนี้พรุ่งนี้เรามีคนไปหน้างานเลยนะครับผมฝากติดตามกันไว้ด้วยนะครับใครที่จะหารถมอเตอร์ไซค์เอาไว้ใช้งานสักคันหนึ่งนะครับเรารายงานจริงตามสภาพตามตรงเลยนะครับไมล์แท้ทุกคันนะครับผมตรวจเช็ค 20 จุดจากทาง Wolfper Bike ระบบไฟระบบเบรกระบบขับเคลื่อนแบตเตอรี่เราตรวจเช็คให้หมดนะครับและถ่ายของเหลวให้ทุกคันไม่มีข้อยกเว้นนะครับถ่ายให้ทุกคันเอาไปใช้งานได้เลยทันทีนะครับผมฝากติดตาม Wolfper Bike กันไว้ด้วยนะฮะมีรถให้เลือกสรรมากมายมาเรื่อยๆรถถูกที่ไหนก็มีแต่ถ้ารถดีมีคุณภาพรายงานตรงต้องที่ Wolfper Bike สบายใจหายห่วงซื้อรถไม่เป็นไม่เป็นไรให้ Wolfper Bike ดูแลจัดการให้คุณได้นะครับวันนี้ไปชมกันดีกว่าว่ามีรถสวยๆอะไรยังไงกันบ้างนะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมตัวนี้ PCX 160 นะครับปี 2022 และเป็นตัวท็อปสุด ABS มาพร้อมกับของแต่งด้วยนะฮะวิ่งแค่ 5,000 โลนะคุณผู้ชมรถบ้านมือเดียวมาพร้อมของแต่งอย่างโช้คหลัง YSS นะครับคุณผู้ชมนะแล้วตัวนี้เนี่ยมีแฮนด์มงกุฎของ Jet2 Wheel ด้วยนะครับผมมีไล่น็อตทองนิดหน่อยนะครับผมและวิ่ง 5,000 โล ติดฟิล์มกันรอยหน้าจอมีกระจกเดิมมีกระจกแต่งมีชิลแต่งให้เรียบร้อยนะครับผมน็อตทองไล่มาเยอะพอสมควรเลยนะฮะดิสเบรกสวยใสยางเหลือเพียบยางเดิมนะครับต้องเป็น City Grip นะครับไม่ใช่พวกแบบยางอื่นๆที่ลอกเลียนแบบลายตัวนี้อันนี้คือยางเดิมแท้โรงงานนะครับรถบ้านเดิมๆนะอันนี้เครื่องเดิมแน่นอนการันตีให้ไล่น็อตทองไปทั้งคันเนี่ยน่าจะมีเกือบหมื่นนะครับผมตัวหนึ่งเนี่ยมัน 60-80 บาทนะครับบางตัว100กว่าบาทก็มีนะครับแข้งเครื่องสวยใสแบบนี้เลยนะคุณผู้ชมนะทะเบียนกรุงเทพรถบ้านมือเดียวนะครับย้ำอีกครั้งนะฝั่งนี้เช่นเดียวกันไม่มีล้มไม่มีชนหนักใดๆทั้งสิ้นไม่มีแปะด้วยนะครับสภาพรถ 90-95% เดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องกันดีกว่านะฮะได้ยกเยื้องของ Moto Wolf ใส่มาให้ด้วยนะครับผมถ่ายน้ำมันเครื่องให้เสร็จสับพร้อมใช้งานกันเลยทีเดียวนะฮะมากำสตาร์ท ตัว ABS เนี่ยมันดียังไงรู้ไหมครับ มันมี traction control เข้ามาเพิ่มด้วยนะครับ traction control ก็คือจะกันทำให้แบบว่าล้อหน้าล้อหลังเนี่ยความสัมพันธ์มันดีขึ้นนะครับผม ความเร็วเนี่ยมันเสถียรภาพมันดีขึ้นทำให้เราไม่ล้มได้ง่ายๆ นั่นเองนะครับ ใครที่ชอบกระจกเดิม เรามีกระจกเดิมให้อยู่ใต้เบาะ book service คันนี้ก็มีนะครับ ตัวจับมือถือ Moto Wolf ใส่มาให้ด้วย ไม่ถอดออกนะครับผม มาดูควันขาวกันมีบ้างไหม นี่ ควันขาวไม่มีนะครับผมเครื่องดีเลยนะฮะมาดูไฟเลี้ยวต่างๆนานาติดครบกันหมดไหมนะครับไฟเลี้ยวซ้ายไฟเลี้ยวขวาติดครบหมดนะครับไฟท้ายไฟเบรกติดครบนะครับแล้วก็ด้านหน้านะครับผมไฟเลี้ยวซ้ายไฟสูงไฟต่ำ ขึ้นหมดนะครับผมเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาติดครบทั้งหมดนะครับมี idling stop นะครับผมเปิดปิดติดได้นี่เห็นไหมฮะเปิดปิดติดได้ใช้งานได้ครบหมดทุกอย่างทุกระบบนะครับขออนุญาตดับเครื่อง ปึ๊บเรียบร้อยนะครับคุณผู้ชมตัวนี้นะฮะระดับ 90-95% สภาพสวยมากถามว่ามีริ้วมีรอยไหมอาจจะมีแบบว่า คราบน้ำได้ไหมเรียกว่าคราบน้ำได้ไหมแต่ล้มชนหนักหรือแม้กระทั่งล้มแปะดันไม่มีเลยนะครับผมอาจจะมีแบบคราบน้ำเกิดจากการแบบว่าใช้งานนะฮะมีแบบโดน น้ำฝนบ้างเป็นบางครั้งนะครับแต่สำหรับผมดูแลได้ขนาดนี้ถือว่าแจ๋วมากๆแล้ว90กว่าเปอร์เซ็นต์บวกๆแล้วคุณดูดิหางเหิงอะไรพวกนี้เขาสวยหมดนะครับผมรองรับน้ำมัน E20 91 95 และโซฮอลประหยัดน้ำมันมากๆนะครับผม 4-50 โลลิตรมีเห็นได้ไม่ยากเลยนะครับกับ PCX 160 ได้เครื่อง 4 วาล์วได้ ESP Plus นะครับลดแรงเสียดทานได้เยอะนะทำให้ประหยัดน้ำมันนะตัวนี้เปิดราคาไม่แพงครับคุณผู้ชมสังเกตไหมครับ PCX 160 ถ้าเป็นตัว ABS 70,000 กว่าแน่นอนอยู่แล้วไม่ต้องมีอะไรสืบเลยแต่คันนี้ได้ของแต่งด้วยอย่างโช้ค YS ได้วิ่ง 5,000 โลด้วยได้รถมือเดียวด้วยนะครับชิวแต่งก็มีกระจกแต่งก็มีแล้วเป็นกระจกแต่งคาร์บอนด้วยนะไม่ชอบยังใส่กระจกเดิมได้เราก็มีกระจกเดิมให้ใต้เบาะ book service อะไรมีเข้าศูนย์ได้ทุกระยะปกติหมดนะครับเราขายในราคาเหมือนรถเดิมๆเลยนะแต่ดำแดงดุแบบนี้นะครับผมมันแพงแน่นอนอยู่แล้วแต่เราขายในราคาแบบรถเดิมๆแบบไม่แพง 76,900 บาทรวมส่งให้ด้วยอ่ะกรุงเทพปริมณฑลอยุธยาปทุมธานีฟรีทั้งหมดราคานี้ให้เร็วให้ไวด่วนจบไวแน่นอนนะครับผม 76,900 บาทเท่านั้นส่งฟรีกรุงเทพปริมณฑลอยุธยาปทุมธานีอยู่ต่างจังหวัดไม่ต้องตกใจค่าส่งโคตรถูกโคราชชลบุรีผมคิดค่าส่งแค่500คุณผู้ชมครับอยู่จังหวัดอะไรอำเภออะไรโทรมาคุยกันก่อนไม่เสียหายตรงไหนแน่นอนและสำหรับใครที่อยากจะ turn รถอยากจะขายอย่าเพิ่งขายใครถ้ายังไม่ได้เช็คราคากับเราเตือนแล้วนะครับว่าอย่าเพิ่งขายใครถ้ายังไม่ได้เช็คราคากับเรา Wolfper Bike นะครับผมรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนเราให้ราคาสูงและปลอดภัยเรื่องเอกสารด้วยเรามีเอกสารไปให้คุณเซ็นถึงหน้าบ้านนะครับปลอดภัยกว่าขายกันเองแน่นอนนะฮะขายกันเองเนี่ยตามตัวได้ไหมก็ไม่รู้แต่ของเราเปิดมาเป็น10 ปีแล้วนะครับผมเวลามีเอกสารมีปัญหาหรือนู่นนี่นั่นนะฮะคุณสามารถตามเราได้ตลอดเวลานะครับผมโอเคนะครับผมเดี๋ยวไปดูคันอื่นกันต่อเลยดีกว่านะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมคันนี้เดี๋ยวมาจัดโปรโมชั่นพิเศษนะครับเป็นตัว Nmax นะครับผมตัวนี้เป็นปี 2024 ด้วยนะจัดโปรโมชั่นพิเศษรับรองเลยนะครับว่าเร้าใจแน่นอนนะฮะเดี๋ยวมาให้ดูใต้เบาะกันนี้นี่ฮะเบาะของแบรนด์ยงนะครับผมแบรนด์ยงนะฮะอันนี้เนี่ยจะเป็นตะเข็บคู่ <laughs> ตะขบไปแล้วนะฮะลิ้นพันกันนะฮะตะเข็บคู่นะครับผมโหงานดีมากๆเบาะใบนี้นะครับหุ้มทีเป็นพันแน่นอน book service อะไรมีครบนะครับเล่มพร้อมชุดโอนครบนะครับผมรถบ้านมือเดียวปี 24 นะครับผมนะตัวนี้เนี่ยดูจากรูปเหมือนสีออกแนวแบบสีฟ้าหรืออะไรอย่างนี้นะฮะแต่จริงๆแล้วเนี่ยนะครับผมพยายามให้ดูว่า ใกล้ที่สุดเลยนะครับ มันเป็นเขียวเข้มมากๆนะครับ เป็นเขียวตัวใหม่ของปี 2024 เลยนะครับ นี่ฮะสภาพสวย ABS ใส่ยางหน้าหลังเป็น Pirelli Diablo มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่นะยางทั้งหน้าข้างหลังเลยนะฮะ เป็น Angel Scooter โทษทีครับ พูดผิดนะฮะ เป็นPirelli Angel Scooter นะครับ ใส่ Pirelli มาให้เรียบร้อย เสร็จสรรพโช้คหลังนะครับ ไม่ใช่ Air Series นะ นี่ Profender Series X ตัวท็อปสุดเป็นหมื่นนะคุณผู้ชมนะ เฉพาะโช้คอย่างเดียวเป็นหมื่น แล้วคุณดู นี่ใต้ท้องนะครับมอกเห็นไหมฮะ นี่ใต้โครงสวยใสแห้งสนิทนะครับคุณผู้ชมใครที่หาอยู่บอกได้เลยครับว่าห้ามพลาด ติดปี๊บมาให้อีกหนึ่งนอ แล้วตัวนี้เนี่ยนะครับผมจะเป็นตัวท็อปสุดนะครับหรือตัว Y Connect นะครับผมจะมีอะไร ตัวท็อปสุดเท่านั้นจะมี traction control คุณเห็น TCS ไหมนี่ฮะ ถ้าเปิดขึ้นมาปุ๊บ จะเห็นรูปโทรศัพท์ รูป message รูป TCS เนี่ยถือเป็นตัวท็อป ถ้าเป็นตัวธรรมดาจะไม่มี TCS นะครับ ต่อให้มันมี ABS ทั้งหน้าและหลัง TCS คืออะไร คือ traction control นั่นเองนะครับ มันจะทำให้เราล้มได้ยากมากยิ่งขึ้น ท่อเธออะไรพวกนี้สวยหมด mark เดิมประเก็นเดิมทุกอย่างสวยใส เห็นไหมฮะ ต่างๆนานานะครับผม อย่างที่เราให้ดูข้างใต้ ถามว่ามีรอยไหมมีรอยนะครับ มีรอยตามการใช้งานตรงนี้ 1 จุด ซึ่งรอยตรงนี้ผมขัดออกเรียบร้อยนะครับ ก็อาจจะเห็นลางๆบ้างเล็กน้อยต้องขออภัยนะครับ แต่ให้เห็นเลยนะครับว่ามันเป็นรอยจากการใช้งานครับเนี่ยฮะเป็นรอยแบบจากการใช้งานเราขัดออกให้นะครับ แต่อาจจะมีแบบร่องรอยนิดนึงนะครับ เป็นด่างๆนิดนึงนะครับแต่ไม่ต้องห่วงนะครับผมพวกเนี้ยยามาฮ่าเนี่ยพวกเนี้ยหลักร้อยทั้งนั้นเลยนะเนี่ย fairing ชุดหนึ่งแต่เราให้เห็นเลยนะครับว่าไม่มีล้มชนหนักมาแต่อย่างใดรถสภาพสวยมากล้อทองแท้เดิมโรงงานนะครับผมสีเดิมโรงงานทุกชิ้นนะครับคุณผู้ชมอ่ะใส่ตัวจับมือถือมาให้ของ Mototech เรียบร้อยนะครับมีไฟผ่าหมากมีอะไรเสร็จสรรพมาสตาร์ทรถกันดีกว่าเดี๋ยวจับถ้อยเสียให้ดูนะครับว่ามาเครื่องเย็นๆไม่มีการ warm มาก่อนนะครับนี่จับไปดูเลยนะฮะอ่ะไปไวกันนิดนึงนะคือที่บอกว่าไปไวกันนิดนึงอ่ะคือน้ำมันท่วมใช่ไหมฮะแล้วเนี่ยนะครับเดี๋ยวถ้ามันท่วมเพิ่มขึ้นเดี๋ยวมันจะโดนรถเพราะฉะนั้นผมเอา10ล้อนะครับผม6ล้อ6ล้อโทษทีครับ6ล้อเนี่ยมาขนไปเลยนะครับไปที่โรงงานนะฮะตรงปทุมไม่มีท่วมแน่นอนนะครับสบายใจหายห่วงได้อ่ะรีวิวกันหน่อยนะครับผมปุ๊บนี่ทีเดียวติดเห็นไหมฮะ ไม่ต้องบีบคันเร่งช่วยแต่อย่างใดเลยนะครับเครื่องเดินเบานิ่มๆเลยฟังเสียงดูนะ นี่traction control ทำงานเห็นไหมครับพอเป็นอย่างนี้แล้วล้อจะเป็นอย่างนี้ฮะ ล้อมันจะถูกตัดทอนกำลังทัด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 ลงไปนะครับนี่ครับ traction control ติดทำงานเห็นไหมระบบใช้ได้หมดเลยนะครับไฟผ่าหมากหรือไฟฉุกเฉินกดปุ๊บเช็คเป็นไฟเลี้ยวไปในตัว เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาติดไฟท้ายอ่ะไฟเบรกลองดู ครบถ้วนนะครับผมไฟหน้าล่ะ ชิวใส่ชิวแบบทรงสวยมาแล้วไฟหน้าไฟสูงไฟต่ำติดครบหมดนะคุณผู้ชมอันนี้คุ้มจริงนะฮะคุ้มจริงเดี๋ยวมีโปรโมชั่นพิเศษนะครับอย่างที่บอกไปมาคุยกันดีกว่านะฮะรถดีไม่มีควันขาวนะครับเนียบนิ้งรถมือเดียวแล้วปี24นะฮะปี24นี่คือปี24แท้ๆนะคุณผู้ชมโอ้โหเดี๋ยวหาว่าแบบเฮ้ยลากจดหรือเปล่าไม่ใช่นะนี่นะฮะ อ่ะจริง ๆ แล้วมันปี 68 ด้วย เนี่ยปี 68 ก็คือปี 25 นะครับ รุ่นคศ 2024 เลยนะครับ ให้ดูตัวเล่มตัวจริงเล่มเขียวเรามีเลยนะครับ โปรโมชั่นคันนี้นะครับ จัดหนักจัดเต็มนะฮะ คันนี้เนี่ยราคา 78,900 บาท ได้โช้ค Profender เป็นหมื่นไป ยาง Pirelli หน้าหลังไป ได้กล่องหลังไปนะครับผม ได้ที่จับมือถือไปเบาะหุ้มอย่างดีเป็นพันนะครับ ทั้งหมดเนี้ยของแต่งเนี่ยสตาร์ทแล้วร่วมประมาณ 20,000 บาทนะครับคุณผู้ชม เราให้ไปในราคาแค่ 78,900 บาทเท่านั้นไม่พอ คันนี้รวมโอนเปลี่ยนชื่อให้ฟรีด้วยครับคุณผู้ชม ฟังไม่ผิดนะครับ คันนี้รวมโอนเปลี่ยนชื่อให้ฟรีด้วยนะครับผม ภาษีพรบถ้าขาดผมต่อให้ฟรีอีกต่างหากคือเอาเป็นว่าครบชุดคุณรอใช้งานอย่างเดียว แค่นั้นพอ คุณรอใช้งานแค่นั้นอย่างเดียวพอถูกไหมฮะ คือโอนให้ฟรีภาษีพรบเช็คให้หมด ถ้าขาดต่อให้ด้วย แล้วส่งให้ฟรีกรุงเทพปริมณฑลอยุธยาปทุมธานีฟรีหมดทุกรายการ อยู่ต่างจังหวัดไม่ต้องห่วงนะครับโคราชชลบุรีผมคิดค่าส่งอยู่แค่ 500 ถ้าคุณอยู่จังหวัดอะไรโทรมาคุยกันก่อนได้เลย ค่าส่งถูกที่สุดในประเทศไทยแน่นอน การันตีให้เลยนะครับผมโอเคนะครับผมรีบจับรีบจองรีบโทรมาเลยนะฮะรถมันจบไวบางที 5 นาที 10 นาทีไปแล้วนะคุณผู้ชมนะ โทรมาได้ที่ 064 6363 635 064 6363 635 จองก่อนได้ก่อนช้าอดแน่นอนครับคุณผู้ชมครับโทรมาได้เลยนะ แล้วก็สำหรับใครที่อยากจะขายรถอย่าเพิ่งขายใคร ถ้าคุณยังไม่ได้เช็คราคากับ Wolfper Bike นะครับรับรองไม่ผิดหวังเราให้ราคาสูง บางทีห่างกัน 5,000 หมื่นหนึ่งก็มีเดี๋ยวจะหาว่าไม่เตือนนะ add ไลน์มาได้เลยนะครับผม